โอ้ไม่ต้อง
แม่งน่าเศร้าชิบหายเลยคงไม่ได้เล่นอ่ะตะกี้โอ้โห
เอา
โอ้แม่งตรงแมป
โถย
ดี
แมปในมันเหี้ยครับ
แบบนี้ยังมันเลยเฮีย
วิ่งเงิน
เฮ้ยเอ้ยวิ่งได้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 
เอาไปไอ้บ้านใหญ่สุดน่ะ
เฮ้ยหมู่บ้านนี้แม่งสวยว่ะ
ใช่วะ เออสวยอยู่นะมีเขื่อนภูมิพลด้วยโอ้โหเสียงแม่งยังดังเลย
เขื่อนน้ำตก
ใช่เหรอ
เสียงเขื่อนภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
เฮ้ย
อุ้ย
อ้าวเหี้ยโตวา
ทำไมมันวาร์ปเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เจมไอ้ไอ้เจมแม่งเข้ามาแล้วก็
เฉย
warp มาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
อุ้ย
เหี้ยซามูไร
อุ้ยซามูไร
ดูผู้
โยแตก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 
สอง ห้าเจ็ดสามอะไรวะ
โอเค
จำไว้เผื่อมีคนขึ้นชั้นสอง
สองห้าเจ็ดสาม
สองห้าเจ็ดสามเฮ้ยเจอผี
เหี้ยสองห้าเจ็ดสามตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
คือผีเหรอ
เฮ้ย
ผีไหนวะ
อยู่ในห้องนั่นน่ะเห็นแดงๆอยู่มั้ง
เขาเป็นเพื่อนกับพวกเรา ในใน
มันชุดซามูไรอ๋อชุดซามูไร
อ๋อ
โอ้
คือซามูไรเหี้ย
เฮ้ย
ยเหี้ย
นี่ไงผีเสื้อ
โดนหลอก
เกมหลอนละ
ผีเสื้อจ๋าขอหน่อยนะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
เอ๋เย่ ขอดาบด้วยได้ไหมอยากได้ดาบ
ผมมากับเพื่อนของพวกเราที่จะ
อืม อย่าลบ
เอาชุดเกราะดิเอาเอาไปปราบผี
มาในกัน
อย่าลบหลู่เดี๋ยวผีหลอก
แบบที่นายต้องการหาคืนวันเฟรด
แต่ไม่ทันี้ละถึงไม่ลบหลู่ผีก็หลอกอยู่ดี
ที่ นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ
ว่ามันน่าจะอยู่หลังด้านหลังนี่ไง
นี่ไงห้องมีไฟ
เหี้ย
ไม่มีปาร์ตี้ไม่ไม่ชวนกู
ก็นี่ไงมีบัตเตอร์ไฟละ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดให้
อ๋อต้องใช้กุญเออนั่นน่ะ
นี่ไง Door unlocked
โอ้ยทางมืดอะ
อุ้ย
โดนหลอกหมดแน่
มีเสียง
มาโดน
เต็งตุงเต็งตุง
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว
ใครแม่งเล่นเกมวะ
โอ้ไม่กล้าว่ะ
<laughs>
เออน่ากลัวเกินว่ะ
มืดอะ
หาเรดิโอ
แปลกมากนะนี่นี่เพลงโปรดแม่กูเลย
เพลงเพลงเปิดไหม
เฮ้ยแม่แม่กูชอบร้องทุกวันตอนกูเป็นเด็ก
โอ้น่ากลัวว่ะโอ้โห
เฮ้ย <laughs>
<chuckles>
โอ้
ไอ้เพลงเปิดแล้ว
แล้วต้องค่อยๆเปิดอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
<chuckles> ได้ยินเสียงอะไรอะ
เสียงผีมั้ง
มันจะโดนจ้ำไงไม่รู้อะ
อุ้ย
ว่าโดน
สวยเออเปิดดิสีแดงไม่ไม่ไปละ
อุ้ยเหี้ยสีแดงด้วย
เออแดงแล้วแดง
เฟิร์สไปก่อนดิเฟิร์สตามมึงไปก่อนมั้ง
พี่ไม่เอา
เฟิร์สเฟิร์สนำบ้างเฟิร์สนำบ้าง
เฟิร์สนำบ้างเฟิร์สนำบ้างปกติกูนำแล้ว
ไปดิ
เฟิร์สนำเร็วเร็วเร็วเลยไปถ้ามึงไปเดี๋ยวพวกกูไปหมดอ่ะอันนี้
ไม่ต้องกูต้องไป <chuckles> ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยน่ากลัว
โรบอก
แม่งไอ้เหี้ยกู
โรบอกโดนโดนเหมือนจะโดน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเสียงเริ่มน่ากลัวทุกทีแล้ว
ทำไมมันยิ่งเปื้อนวะไอ้เหี้ยมึงไม่คิดจะซักมั้งเหรอ
มันโดนเลือด
อุ้ยเลือด
กำแพงมันซักไม่ได้
แล้วมันก็ไปอย่างงี้เนี่ยนะกลับเถอะ
ไม่กลับไอ้เหี้ย
แล้วยืนเข้ามามาดิ
ว้าไปด้วย
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้ไอ้เหี้ย
เหี้ยอ้าว
ไม่มีอะไรหรอก
<laughs> เดี๋ยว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 ใจเย็น
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
นี่นี่ไงรูปเมื่อวานอะไอ้รูปเมื่อวานอะ
ไอ้รูปที่นี่แล้วเหรอ
ไม่เว้ยในสุโกะเว้ยอย่าไปเปิด
อย่าอย่าอย่าเปิดเดี๋ยวรหัสอะไรนะ
ครับ
นะ
เออ
สอง
สองห้าเจ็ดสาม
ไอ้ไม่รู้
อันนี้คือเนอ๋ออันนี้คือรูปเนซุโกะที่อยู่ในกล่องเหรอ
เรียบร้อย
อุ้ย
อ๋อ
เปิดอะไรเนี่ย
ได้แล้วได้กุญแจแล้ว
กุญแจ
แล้วกูจะเอาไปเปิดอะไร
อ๋อไปเปิดไปเปิดห้องน้ำบน
ไอเก๋ ใช่
อ๋อ
เหรอ
ไม่รู้อ๋อไปงั้นละ
เหี้ยไม่เห็นมีอะไร
กูว่าตอนทางกลับมี
ไม่มีไม่มีไม่มีกูวิ่งไอ้ไอ้
นี่ไงไม่มีก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
<chuckles>
ใช่ไหมั้
เอานี่ไงน นเนี่ย
เออว่ะ
ฉันนั้นไม่เข้าเหี้ย
นั่นแหละ อืม
โอ้ยเฮ้ย
เชี่ยเริ่มประติดประต่อได้แล้ว
เอ้าเอ้าอยู่ดีก็วาร์ปกูเอ้า
อ้าว
ไปได้ไหม
พ่อ
แม่ง
ไป
แม่มันเป็น
แม่งผีเป็น
ไม่ได้ด้วย
ปีศาจ
พ่อแม่
ไปเหี้ยไปกูเดินกูเดินตรงแล้ว
โอเคแม่งโดน jump scare แน่
เฮ้ยกูกูไม่ไปแล้วได้ไหมมึงไปก่อนดิ
<laughs>
เดี๋ยวเปิด
หูย
เปิดวิ่งหนี
แบบใหญ่อีกแล้วเหรอ
ต้องทำอะไรเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ย
อืม
อ๋อเช็ค
อย่าบอกนะว่าเขา
วิ่งดูดู
ดินเว้ย
วงกต
วิ่งดูก่อนไหม อ๋ออันนี้เดี๋ยวอ๋อ
มันจะเป็น
เฮ้ยผีเสื้อเฮ้ย
แป๊บ
objective locate six cursed item
Objective locate secret item and burn them in the
In the white frame
อ๋อ
white flame
ให้เดานะน่าจะ
แล้ว white flame อยู่ไหน
น่าจะมีกองไฟใช่ไหม
น่าจะมี
อ๋อเว้ย
If you
กองไฟ
น่าจะมีผีที่
ยังไงวะไหน
หลบมา
ตัวสูงมากๆมาวิ่งไล่แหละ
พุ่มไม้อันไหนพุ่มไม้อันไหน
เนี่ยพุ่มไม้เนี่ย
แล้วกูอ่ะ
ไม้เนี่ยมันซ่อนได้จริงเหรอ
โอ้ยผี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 
<chuckles> ซ่อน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 
<chuckles> เข้ามาดิ
ผีผีตัวโคตรใหญ่ผีตัวโคตรใหญ่
ซ่อนในพุ่มไม้ซ่อนในพุ่มไม้ อ้าว ไอ้เวรทำไมยังโดนอยู่เนี่ยไอ้เจมึงหลอกกูไอ้เจมึงหลอก
อะไรวะ มันบอกพุ่มไม้อะ
ผีตัวโคตรใหญ่
ไอ้โฟแม่งวิ่งรอดเราแม่งเราอยู่ในพุ่มไม้ตามที่มันบอกกูไม่รู้อะ
แม่งขี้โม้ว่ะเกม
แม่งดูว่าเออ
แล้วให้กูไปทำอะไรอ่ะ
เห็นเห็นเห็นปุ๊บกูโดนหลอกเลย
เอาเอาไปเผาเอาไปเผา
นี่
White Flame
ตัวดำๆอะ
มึงดูดิ มึงดูดิกูแบบมีไอ้แค่นี้ด้วย
ไม่ใช่ผีซามูไรมันผีโอนิจัง
โอนี้จัง
มึงมาดูดิ
โอนี้มารุ
โอนิแปลว่ายักษ์
เดี๋ยวโอนี้โอนี้มันไม่ได้แปลว่านั่นหรอวะโอนี้แปล
มามามาพวกดูดิ
โอมิ
ว่า โอนี้แปลว่ายักษ์
โอนิแปลว่ายักษ์
โอมิป่ะ
กูเห็นไฟขาวอ่ะ
ไม่โอ นิแปลว่ายักษ์
กูว่าน่าจะเป็นตรงแสงขาวอ่ะ
โอมิแฟนทอม
แล้วแล้วแล้วเผาตรงไหนอ่ะเผาตรง
ไม่งขี้โม้ว่ะ
ไอ้กิโมกูหลบกูหลบไปเจมส์ด้วยโดนไอ้สัตว์
ไหน เผาตรงไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน
ต้องหาต้องหาเปลวเพลิง
นี่ไง
ตรงไหน
อุ้ย
ตรงกลางแมปอะมา
นี่ไง
กลางแมปเหรอ
เปลวเพลิงปลอดภัยเว้ย
อุ้ย
เออ
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยมาเลยนี่
ทำไมกูมาแล้วกูไม่เจอใครวะ ไอ้นี่ไง ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไง
เอาไอ้แบงค์ หลบแม่ง เฮ้ยรอด รอดเฉย
รอดรอดรอดไอ้เหี้ยรอด
พุ่มไม้พุ่มไม้
รอดว่ะ
เปิดเปิดเปิด
พุ่มไม้
พุ่มไม้ พุ่มไม้นี่แหละไอ้เหี้ย
ไม่น่ากลัว
เฮ้ย เจมเราวิ่งไปตรงไหนนะ
รอด
มามาตามมาตามมา
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจมเจมเจมมาเจมมันมาปะ
รอดเฉย
เมื่อกี้มึงเห็นป่ะกู
รอดเฉย
ตามมาตามมา
ไม่เห็นเลยวิ่งกูไม่ดูหลังเลยอะไซโยนาระเหรอ
เห็น
มึงมึงมึงมาทางกูหน่อยดิกูเจอไอ้ตรงไฟขาวอะมึงเห็นไฟขาวไหม
เอาไอ้แบงก์ก็โดนเหรอ ไม่ไม่ เออกูเจอไฟขาดแล้ว
ไอ้นั่นอะ ไอ้นั่นแหละ
ไม่เมื่อกี้ผีไล่เว้ยกูวิ่งโอ้โหกูวิ่งแบบไม่ดูหลังเลยอะ
ไอ้นั่นคือ
<chuckles> น่ากลัวโคตร
มันเป็นพุ่มไม้อันใหญ่เว้ยไม่ได้พุ่มไม้เล็กแบบนี้ใช่
ได้จริงเหรอ ปลุกวิ่งแบบมาจุดเกิดเลย
เจอเจอชุดเกราะ พาไปไฟเผา
นะ
เนี่ยผีหน้าผีหน้าเข้าพุ่มไม้
เอาพุ่มไม้อันไหนไปเหี้ยกูไปกับเจมส์ <chuckles>
เอามาเผาเอามาเผา
ตรงนี้ก็ซ่อนได้นี่ใช่ป่ะ
ตรงนี้มันเล็กเกินมันไม่ได้
เฮ้ย
ผีมาผีมา
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยไปแล้ว
ซ่อนได้ป่ะ
ไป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 
กูรอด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 
ไอ้กูรอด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 อยู่กูรอดอยู่รอดอยู่ไอ้เสียงดังนี้ไม่น่าใช่อ่ะมันมันน่าจะเป็นไอ้นี่อ่ะน่าจะเป็นแค่
เนี่ย ไอ้ใครอยู่กับกูเนี่ย
เอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
แป๊บเดียว เอ้ยอันนี้อันนี้นี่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 
นี่เจอหน้ากากแล้วเจอหน้ากากแล้ว
อันตรายอันตราย
เข้าพุ่ม แม่งผีดุ
โอ้ยเฮียเฮียเฮียผีมาผีมาผีมา
เฮ้ยพวก อยู่ตรงไหน
ผีมาผีมาไม่รู้ตรงไหนอะเฮียแต่อยู่ใกล้ๆกูอะ
ผมอยู่หาแม่กูตาย
<chuckles> โอ้ย
ไอ้สัตว์กูไม่รู้พุ่มอยู่ไหนจะปิดไฟเด้ เว้ยได้
<chuckles>
ไปนู่น
กูเจออีกอันหนึ่งแล้วกูเจออีกอันหนึ่งแล้วมึงเผาไปสองเลยไหม
โอ้ยกูโดนแม่เย็ด
<coughs>
กูก็หลงมึง
ขอร้องละ ผีได้
ไปทางขวาปะ
เมื่อกี้
ผีมาผีมา
เมื่อกี้เราเดินไปทางขวาใช่ไหมแต่ทางทางนี้เราเดินไปทางซ้ายมั้ง
เจ็บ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 
เข้าพุ่มเข้าพุ่ม เนี่ยของเต็มเลย
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สมึงมึงเห็นตรงนั้นไหม มึงเห็นตรงนั้นไหม
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้กูโดนเพิ่งโดนผีไล่มาไอ้แบงค์ใจเย็น
เอาคนละอันเอาคนละอัน
เราก็อยู่ในพุ่ม
ไอ้พวกนี้มันโดนพวกนี้มันกันไม่ได้แบงค์กู
เอาอันนี้
กะโหลก
พูดจริง
กันไม่ได้เหรอ
ได้กะโหลกละไปไปเผากัน
เฮ้ยแบงค์
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเร็วเฟิร์สวิ่ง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 
ในพวก ในพวก ในพวกเหี้ยนั่นแม่งเลย
เข้าพุ่มกัน
เข้าพุ่มที่อะไรไอ้สัตว์กูไม่กูไม่เข้าพุ่มแล้วไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้ว
ผีเชื่อแม่ที่กูยิงตอนลงตอน
อย่าวิ่งนะอย่าเพิ่งวิ่ง
เหี้ยกูโดนแบงค์
วิ่งแล้ววิ่งแล้วแกแกแกโดนว่ะโดนแตกแน่กูกู
โคตรไกลอ่ะแบงค์แล้วกูอยู่หลังพวกเนี้ยเหี้ยมาข้างหลังกูเลยเหรอวะ
นี่เหี้ยเอาเหี้ยไอเอา
กูวิ่งไม่หยุดเลยอะไอ้ผีเหี้ยโอ้โหวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงเหมือนใกล้ว่ะเจม
ไปเข้าพุ่มเข้าพุ่มกัน
เฟิร์ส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 เราไปเอาเดิมเราไปเอาเดิมเราไปเอาเดิมไอ้เหี้ย
อะไรไปเอาเดิมทำไมเราได้แล้วแบงค์
ได้แล้วเหรอมึงเอาไปเผายังอ่ะ
พุ่มก่อน เอาไปเผาเอาไปเผา
ก็กูตะกี้กูหยิบแล้วก็มันโดนขัดจังหวะกลางคันอ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 เป็นงั้นแหละนึกว่ามา
ใช่เลยสอง
ไม่พากูไปกลางแมปหน่อยกูไม่รู้ว่ามันไปทางไหน
ไม่รู้เดินมั่ว
กูกูหลงทาง
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
ไอ้อันเดียวเอออยู่ฝั่งนู้นอ่ะอยู่ฝั่ง
ดีมะวิ่งดิรออะไร <chuckles>
ใส่ให้ผี
เอ้าโดนได้ไงวะ
ผีเล่น
เอออันสุดท้ายอ่ะกูเห็นอยู่เลยตรงกลางไปอ่ะ
ไม่แล้วกูหาพุ่มไม้ไม่เจอแล้วเว้ยเจม
ก็พุ่มไม้มันอยู่มุมแมปอะมันจะอยู่แบบตรงเนี้ยมึงเห็นไหมเฟิร์ส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โยนไปโยน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยักษ์อยู่กับกูยักษ์อยู่กับกูยักษ์อยู่กับกู
เนี่ยเห็นไหม
อุ้ย แล้วกูวิ่งออกมาทำไมวะเนี่ย
อะไร
ทำไมอ่ะ
เจมส์
ผีอ่ะ
ไอ้เจมส์
อ่ะฮะ
อุ้ยอุ้ยผี
อุ้ยมาแล้ว
ไอ้เจมส์
เข้าพุ่มดิ
เจมส์อุ้ยรอดปะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมามันมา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 มันมา
เรารอดปะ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 
มามันมามา
รอดรอดรอด
ใช่เหรอ
ตามกูอยู่ตามกูอยู่ตามกูอยู่
โอ้แปลว่าเราอยู่ใกล้ๆกันเลยดิแบงค์
มึงมึงมึงรีบเลยมึงรีบเลยมึงรีบเลยจะทำอะไรทำเลย
รีบอะไรเรา
ไม่
จะทำ
เมื่อกี้
เราอยู่
อะไรทำเลย
มันเพิ่งเมื่อกี้
ทำอะไรทำเลยมันไอ้เหี้ย
เราอยู่ใกล้ๆกัน
มันวิ่งไล่
มันตามกูอยู่ โอเคกูรู้แล้วกูรู้แล้วอยู่ไหนนะไอ้เหี้ยกูรู้
เนี่ยเจอแล้ว มั้งเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอเผายัง เผายังไอ้เหี้ยรีบไปเผาเลย
ผีมา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เข้าพุ่ม
ไอ้เจมส์
กูอยู่กูอยู่ทางเข้านะ
พวกนี้มันกันได้จริงเหรอ
กันได้ไม่อยากเข้า มันมาแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ย
โอเค
อย่าเพิ่งออกไปข้างนอกเลย เหี้ยเสียงแม่งควายวะ ไอสัตว์เอ้ย กูจะตายไป
อย่าออกอย่าขยับ
อีควิปอีควิป
วิ่งไล่ไหม
เฮ้ยพวกเราแม่งกันมาจัดกันเลย
เผาแล้ว จี จี easy
ได้เหรอ
สวย
จีจี โอ้
yes yes โอ้โหไอผียักษ์โดนเผาแล้วไอ้เอานี้เอ้ย
โอ้ ตัวสุดท้าย
My name is Kusunoi.
คุโซโนกิ
สุดท้ายก็เป็นตัว Roblox กาก
สโนปเจียเกะ
I'm also your great grandfather.
อ่ากูโคตรกูเป็นโคตรบรรพบุรุษของมึง
เฮีย สนุกชิบหายเลยแค่
ข้าเสียสละตัวของข้า
เฮ้ยไม่เหี้ย
ในเพื่อที่จะ
ไอ้ chapter นี้แม่งสนุกว่ะ
อะไรวะ เอาผู้หญิงรอด
ไอ้ chapter นี้แม่งสนุกจริงโอ้โหไอ้ความแม่งโคตรพลาด
ไอ้รอบรอบหน้าเราไอ้ควงมาเล่นด้วยปะ
ความแม่งโคตรพลาด
But you are special.
เฮ้ย
แต่มันพิเศษกว่าใคร
เราพิเศษ
The has not affected you yet.
เขา
เฮ้ยเราได้ดาบ
เชี่ยคำสาปคำสาปไม่มี
Use my
เฮ้ย
ผลกับมึง
blessing.
เราต้องเอาไปฆ่าผี
ไม่เอาไปฆ่าผีด้วยเฮ้ย
อ่าฮ่าได้เวลาล้างแค้นละพวกเรา
ว่า
แค้นด้วย
คุยกันนะ
เอาอาคมของกูไปจัดการมันเฮีย
ใช่เหรอ
ใช่
Destroy the wish one for all.
เฮ้ยเราต้องไปฆ่าผีเหรอ
Keep my warning, don't be
เออเราได้เราได้เราได้แบบ
เฮีย
tempting her. She will find the way to deceive you in the end.
ดาบพิฆาต อสูรไม่แล้ว แล้วเมื่อกี้ที่เราเผามันคืออะไรอ่ะมันคือไอ้ตัวเนี้ยเหรอ
ไม่
มันคือ
ไม่มัน
มันคือยักษ์
ของต้องคำสาป
คือ ของยักษ์
อ๋อมันเป็นของยักษ์
มันคือของต้องคำสาปเลย